ครับผม สวัสดีอีกแล้วครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้วนะ เป็นแนวทาง หนึ่งพฤศจิกายนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยท่านผู้ชม เราไปชมกันเลยใบนี้ครับท่านแนวทางวิ่ง บนท่านก็แบ่งปันวิ่งเก้าตัวเดียวนะวิ่งเก้าตัวเดียว แล้วก็แบ่งปันชุดเก้าห้าหนึ่ง เก้าห้าสอง เก้าห้าสาม วิ่งล่างหกสาม วิ่งล่างหกสามคู่เดียวนะ ก็ขอบคุณจริงๆเลยแนวทางที่ แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ ต่อไปครับผมท่านผู้ชม ใบนี้ครับท่าน ท่านนี้ก็แบ่งปันแนวทางชุดสองตัว แบ่งปันหกเจ็ด หกแปด หกเก้านะ หกเจ็ด หกแปด หกเก้านะ แบ่งปันสามชุดเป็นแนวทาง คู่สองตัว คู่สองตัว ต่อไปครับผมใบนี้ครับนะ สิบล่าง ท่านผู้ชมสิบล่างแบบสามตัว ท่านก็แบ่งปันศูนย์หนึ่งหกนะ ศูนย์หนึ่งหกนะท่านผู้ชมแบ่งปันสามตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากจริงๆเลยแนวทางที่ ที่แบ่งปันนะ สิบล่าง ท่านผู้ชมนะท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วก็ขอบคุณมากนะขอบคุณมาก อย่าลืมเป็นกำลังเจอกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ ต่อไปครับผมใบนี้ หน่วยล่างนะ หน่วยล่างท่านก็แบ่งปัน หนึ่งสี่หกนะหนึ่งสี่แล้วก็หกนะ แบ่งปันสามตัวเป็นแนวทางนะก็ขอบคุณมากจริงๆเลยแนวทาง แนวทางที่แบ่งปันอย่าง เร็วนะ ต่อไปครับ ท่านผู้ชม ใบนี้ ใบนี้ครับผมก็เป็นแนวทางยุทธสรุป สรุปชุดบนท่านผู้ชม ท่านก็แบ่งปันให้พิจารณาหนึ่งสามหก หนึ่งสี่ ห้า ศูนย์สี่หกหนึ่งเจ็ดเก้า สามหกสี่ห้าสี่หกเจ็ดเก้านะท่านผู้ชม ก็ขอบคุณอย่างมากจริงๆยุทธนะท่านยุทธเจ้า เจ้าของแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ สรุปสองตัวล่างนะสรุปสองตัวล่าง ยุทธนะ ท่านยุทธแบ่งปันสองหก สองหกสองเจ็ดสองแปดห้าแปดนะรวมสี่ชุด รวมสี่ชุดเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากครับ ข้อมูลแนวทางที่ แบ่งปันอย่างเร็ว ต่อไปท่านผู้ชม ใบนี้ครับเจ๊เอี้ยง สูตรกำลังวัน ท่านก็แบ่งปันให้พิจารณาคู่ หกสามนะหกสาม หกศูนย์สามศูนย์ แปดสี่ หนึ่งสี่หนึ่งแปด แนวทางที่แล้วนะท่านผู้ชมนะผ่านหกสองนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันหกคู่ เป็นแนวทางอีกแล้วครับท่าน ต่อไปครับผมใบนี้ เจ๊เอี้ยง แนวทางวิ่งบน แนวทางวิ่งบนนะ เบ่งปันวิ่งหก วิ่งหกวิ่งเก้านะวิ่งหกวิ่งเก้า เบ่งปันสองตัวเป็นแนวทางวิ่งบน ก็ขอบคุณมากจริงๆเลยแนวทาง เจ๊เอี้ยงท่านเจ๊เอี้ยงเจ้าของข้อมูล หกเก้านะวิ่งหกกับเก้า ต่อไปครับผมใบนี้ Chalada นะท่าน Chalada เบ่งปันทานคู่บนล่าง เบ่งปันหกศูนย์ หกสามหกห้าหกแปด หกหนึ่งหกสี่หกเจ็ดหกเก้านะ แบ่งปันแปดชุดนะท่านแบ่งปันแปดชุดเป็นแนวทาง และก็ชอบหกหนึ่งและก็หกเก้าขอบคุณมากนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ท่านนี้ ชุมแพนะท่าน ชุมแพแบ่งปัน แบ่งปันสามสูตรนะท่านผู้ชมนะ แบ่งปันวิ่งแปดแล้วก็ วิ่งสี่ ทีนี้ท่านก็จับชุดสามตัวนะท่านนะจับชุดสามตัว สี่หนึ่งเจ็ด สี่สองแปด หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดสองแปด สองสี่นะท่าน ท่านก็แบ่งปัน รวมหกชุดนะรวมหกชุดเป็นแนวทาง และก็ สี่หนึ่งแปด สี่สองแปด หนึ่งสี่แปด สองสี่แปดด้วยนะกันด้วยนะท่านกันด้วยนะ ชุมแพเจ้าของแนวทาง ต่อไปครับท่านผู้ชม ใบนี้ ต่อไปครับผม ใบนี้ครับ ท่านนี้ก็ แบ่งปัน แนวทางที่แล้วนะ กำลังวัน แนวทางที่แล้วก็แบ่งปันสี่ห้าเก้า สี่ห้าเก้าก็พันเก้านะท่านผู้ชม เดี๋ยวทันที่แล้วก็พันเก้า หลักร้อยนะ พันเก้าหลักร้อย เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับผม ท่านก็แบ่งปัน ห้าเจ็ดแปดนะห้าเจ็ดแปดนะท่านนาคิโนะนะ แบ่งปันห้าแบ่งปันเจ็ดแล้วก็แบ่งปันแปดนะชอบห้านะ ชอบห้า ตัวเดียว ดึงห้านะท่าน นาคิโนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ท่านนี้ก็แบ่งปันท่านดับล่างตัวเดียวท่านผู้ชม ท่านก็แบ่งปันดับสามนะแบ่งปันดับสามหนึ่งตัว ดับล่างก็คือดับ สิบ สิบหน่วยล่าง ยังไงก็ขอบคุณจริงๆแนวทางที่แบ่งปันนะ ต่อไปครับผมท่านผู้ชมใบนี้ชอบส่วนตัวนะ ท่านนี้ก็แบ่งปันท่านชอบส่วนตัว ท่านก็แบ่งปันหกสามศูนย์ หกสามเก้า หกสามศูนย์ หกสามเก้า สามศูนย์ สามเก้า หกศูนย์ หกสาม หกเก้านะ แบ่งปันรวมเจ็ดชุดเป็นแนวทาง ชอบส่วนตัวขอบคุณจริงๆแนวทางที่ ที่แบ่งปัน ต่อไปท่านผู้ชม ใบนี้ครับ ท่านนี้ก็แบ่งปัน รวมชุดสามตัวนะท่านรวมชุดสามตัวจาก จาก สามสูตรนะท่านจากสามสูตร สูตร ที่หนึ่งนะ สูตรที่สองสูตรที่สามรวมชูนนะท่าน แล้วก็จับชุดสามตัวให้พิจารณา หกสองสาม หกสามเก้า หกแปดสอง หกแปดเก้า สองสองสาม สองสามเก้า สองแปดสอง สองแปดเก้านะ ก็ขอบคุณมากครับนะข้อมูล ท่านผู้ชมครับผม ก็ คลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้ก่อนนะ เราพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไปคลิปนี้ก็ขอบคุณ และก็ขอสวัสดีครับผม